กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเดินหน้าผลักดันโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย เพื่อให้สถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศปฏิรูปการบริหารงาน และปรับเปลี่ยนหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม สามารถผลิตบุคลากรคุณภาพสูงมุ่งตอบสนองความต้องการของตลาด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับประเทศ พร้อมยกระดับคุณภาพมหาวิทยาลัยไทย ให้ทัดเทียมนานาชาติ และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ สู่ยุค 4.0 ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
มหาลัยของเราที่ผ่านมาก็ เน้นเรื่องการสอนการวิจัยนะครับ แต่ว่า มันยังไม่ไปสู่การปฏิบัติ สักเท่าที่ควรนะครับ การทำนวัตกรรมนะครับ ก็จะต้องเป็นนวัตกรรมที่อยู่แต่ในสถาบันเท่านั้น แต่จะต้องไปสู่ประโยชน์ใช้สอยของประชาชนได้จริงๆนะครับ
คือในการแบ่งกลุ่มมหาลัยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่จะเน้นเรื่องของการวิจัยระดับโลกนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ กลุ่มที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องพัฒนาพื้นที่นะครับ กลุ่มที่ 4 ก็เป็นการนำศาสนาเนี่ยมาพัฒนาคนนะครับ ให้ มีปัญญาทางด้านคุณงามความดีนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องเฉพาะด้านเป็น professional เป็นเรื่องๆไปครับ